สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเอ็มคนสวยอีกแล้วนะคะ มาพบกันในวันนี้น้องเอ็มก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ Mecute ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้นะคะ คือเซรั่มเข้มข้น สามารถใช้ได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับคนที่จะไม่มีคิ้วโปกหนาบาง ขนตาไม่มีเอยสำหรับสุภาพบุรุษที่ไม่มีเคราน่าจะออกหวานๆหรือไม่มีจรใช้นี่เลยค่ะ Mecute เห็นไหมคะ Mecute นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวิธีใช้เป็นยังไง เรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาผลิตภัณฑ์ Mecute จะเป็นยังไงเมื่อแกะกล่องออกมา และก็วิธีใช้นั้นจะเป็นยังไง นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แกะออกมาเลยค่ะ ชิง นี่ไงค่ะ ผลิตภัณฑ์ Mecute นะคะท่านผู้ชม วิธีการใช้ไม่ยากค่ะ ใครที่ต้องการที่จะมีคิ้วดก